ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
ชีวิตสมณะเป็นชีวิตที่ ปลอดกังวล ใกล้หนทางพระนิพพาน เครื่องแบบนี้เป็นชุดเดียวกันกับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอริยสาวก ที่ท่านดับขันธปรินิพพานไปแล้ว เป็นชุดสุดท้าย ของทุกๆชีวิต ไม่ว่าชีวิตในตอนนี้ จะอยู่ในระดับไหนก็ตามจะเป็นเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ใดก็ตาม เมื่ออินทรีย์ยังอ่อนอยู่ ก็มีความหลากหลายในความเชื่อ
ครับ
เมื่ออินทรีย์แก่กล้าแล้วเนี่ย ความเชื่อเหล่านั้นก็ปล่อยวางกันไป แล้วก็ในที่สุดชีวิตสุดท้ายก็ต้องอยู่ในเพศสมณะนี่แหละ ไม่ใช่เพศอื่นเลย เมื่อเราศึกษาประวัติ ของพระอรหันต์ทั้งหลายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เวลาท่านบรรลุมรรคผลนิพพานแล้วท่านจะระลึกชาติหนหลัง โอ้ เกิดเป็นอะไรต่ออะไรกันเยอะแยะในสังสารวัฏ มีความเชื่อที่ หลากหลายแตกต่าง จาก ความเชื่อถือในพระรัตนตรัยมาก่อนกันทั้งนั้นแหละ ถ้าสมัยนี้ใช้คำว่านอกศาสนา
ครับ
นอกบุญญาเขต คือมีความเชื่อที่หลากหลาย แล้วเมื่อบารมีแก่กล้า หนักเข้า ท่านก็ปล่อยวาง ความเชื่อเหล่านั้น ไม่ลบหลู่แต่ก็อยู่เฉยๆแล้วก็มาศึกษาธรรมะ
ครับ
ขั้นละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้บรรลุมรรคผลนิพพาน นี่ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าทุกๆชีวิต จะต้องไปนิพพานในที่สุด ต่างกันแต่ว่าช้าหรือเร็ว
ครับ
ขึ้นอยู่กับอินทรีย์อ่อนหรือแก่บุญมากหรือบารมีมากหรือน้อยเท่านั้นแหละ ตอนสุดท้ายก็เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้ลูกพระลูกเณรนะจ๊ะบวชมาแล้ว เราอยู่ในเพศอันสูงสุดเพศเขาเรียกว่า เพศอันอุดม สูงสุดเป็นเพศผู้เลิศ เราใกล้พระนิพพานมากทีเดียว ถ้า เรามีอารมณ์ดีคืออารมณ์ที่เป็นกุศล อารมณ์จะเป็นกุศลบริสุทธิ์อยู่เขาเรียกอารมณ์ดี มีอารมณ์ดี มีอาภรณ์ดี คือนุ่งห่มจีวร ที่ซักสะอาด ปราศจากกลิ่น ให้เรียบร้อย นี่ก็เรียกอาภรณ์ดี ต้องไม่มีกลิ่นด้วยนะ
ครับ
ที่ไม่พึงปรารถนา พอเดินผ่านมาฉุนอย่างนั้นไม่เอานะลุงเดินนะ ต้องซักให้สะอาดลูกเณรซักหรือเปล่าจ๊ะ ซักลูกเณรบอกซักจีวร อาภรณ์ต้องดี พอชุดนี้นี่โอ้โหเป็นชุดสูงสุด ห่มได้แต่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอริยสาวก แล้วก็พุทธบุตรเท่านั้นแหละ อาวาสก็ต้องดีด้วย สังเกตดูนะวันไหนอารมณ์ดี อาภรณ์ดีสะอาด นั่งธรรมะดีดี อาวาสดีกุฏิ สะอาดไม่มีหยากเยื่อหยากใยสกปรกรกรุงรัง แล้วก็เก็บข้าวเก็บของอะไรได้เรียบร้อยสวยงามเทวดา มนุษย์สรรเสริญได้ เห็นแล้วมันปลื้มมันสบายใจยังไงก็ไม่รู้ นั่งก็ดี แต่ถ้าอากัปกิริยาดีอินทรีย์สำรวม โอ้โห ใจมันก็จะสบายสบายนะ นั่งธรรมะก็จะ ดีด้วย เราไปบิณฑบาตอาหารดี คือเราไปได้อาหารตอนที่ใจเราบริสุทธิ์ ไปบิณฑบาต ที่แถวแถวรอบวัดก็ดีหรือบิณฑบาต ที่ สภาจากก็ดีนะ ขบฉันด้วยความมีสติสำรวม ใจอยู่ในธรรมอาหารมื้อนี้ดี อาหารดีเห็นไหมจ๊ะดีทั้งหลายๆอย่างนี้นะ โอ้ยชีวิตของพระนี่สมบูรณ์เลย สมบูรณ์มากเบิกบานทีเดียว เป็นบุญเป็นกุศลทุกวันทุกคืนเลย บุญเกิดขึ้นกับตัวเราเกิดขึ้นกับโยมพ่อโยมแม่บรรพบุรุษปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย ญาติโยมสรรพสัตว์ทั้งหลายถึงหมดเลย